ฝั่งของภาคเอกชนนั้นก็แสดงความวิตกกังวลตัวเลขการส่งออกรถยนต์ไปยังต่างประเทศนะครับที่มีการติดลบลงมาร้อยละ 4.9 สาเหตุส่วนหนึ่งเป็นเพราะเรื่องของทิศทางของค่าเงินบาทด้วยครับ สำหรับตลาดรวมในประเทศ 9 เดือนที่ผ่านมานะครับ ประเทศไทยก็สามารถปิดยอดขายไปที่ 430,000 คันลดลงไปร้อยละ 25 เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วและคาดการณ์ว่าทั้งปีจะทำได้ประมาณ 600,000 คันซึ่งถือว่าเป็นยอดขายที่ต่ำที่สุดในรอบกว่า 10 ปีของตลาดรถยนต์ในประเทศไทยในขณะที่ตลาดในประเทศร่วงลงไปร้อยละ 25 แต่ยอดการส่งออกก็ลดลงไปร้อยละ 4.9 สอดคล้องกับยอดผลิตรถยนต์ที่ยังลดลงมาร้อยละ 20 ครับ ทีนี้ทางด้านของคุณสมพลธนาดำรงศักดิ์นายกสมาคมผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ไทยก็ออกมาเปิดเผยโดยบอกว่า ค่าเงินบาทที่แข็งค่าและความขัดแย้งของตะวันออกกลางคาดการณ์นะครับว่าจะขยายวงกว้างขึ้นซึ่งก็จะส่งผลกระทบต่อตลาดส่งออกของประเทศไทยและเศรษฐกิจในภาพรวมเนื่องจากว่าตะวันออกกลางก็ถือว่าเป็นหนึ่งตลาดที่มีความสำคัญกับประเทศไทย ส่วนทางด้านของคุณสุรพงษ์ไพศิษฐ์พัฒนพงศ์โฆษกกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยท่านก็มาเปิดเผยโดยบอกว่าความขัดแย้งของตะวันออกกลางในช่วงที่ผ่านมาหรือระยะหลังนี้ขยายการสู้รบมากยิ่งขึ้นทำให้การส่งออกรถยนต์และชิ้นส่วนเริ่มได้รับผลกระทบครับโดยมีการส่งออกที่ลดลงจากจำนวนเที่ยวเรือที่มารับของลดลงและค่าขนส่งเองก็ปรับตัวสูงขึ้น ในขณะที่ตัวเลขการส่งออกที่ลดลงในช่วงที่ผ่านมาเนื่องจากว่าปัญหาเรื่องพื้นที่ในการเดินเรือไม่เพียงพอและมีความล่าช้ารวมถึงปัญหาสิ่งสกปรกในท่าเรือที่ติดอยู่ในรถกระบะที่เตรียมที่จะขับขึ้นเรือตรงนี้แหละครับที่ทำให้การผลิตรถกระบะเพื่อส่งออกก็ลดลงไปร้อยละ 12.92 ซึ่งส่งผลกระทบต่อตลาดเช่นออสเตรเลียแอฟริกายุโรป และปัญหาสงครามอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสที่ขยายวงกว้างเราเองก็จะต้องจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิดด้วย ทีนี้กลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์ตั้งเป้ายอดผลิตรถยนต์ในประเทศในปี 2017 นี้เอาไว้ที่ 1,700,000 คัน แบ่งเป็นการส่งออก 1,150,000 คันและผลิตเพื่อขายภายในประเทศ 550,000 คันนั่นเองครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ครับ จะได้ไม่พลาดทุกรายการสดแล้วก็คลิปวิดีโอที่น่าสนใจมากมายครับ